สวัสดียามเย็นครับนะพบกับ Sorn Fishing แล้วครับ วันนี้ก็จะพามาตีปลาช่อนคลองแถวบ้าน นะครับเมื่อคืนฝนตกหนักไป ใช้ซีโฟ เดี๋ยวมาดูเช้านี้มาดูเย็นนี้จะโดนหรือเปล่า มีตัวตามครับมีตัวตาม มีตัวตามมีตัวตามมีตัวตาม กัดแล้วครับไปเลยกัดแล้วกัดโคตรแรงอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว โดนแล้วครับนี่ไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งโอ้วิ่งออกอย่างเดียวเลย วัดนะครับ นี่ครับ วัดลอยขึ้นมาเลย เหยื่อ ไปไหนวะเมื่อกี้เห็นแล้ว สีน้ำตาล นี่ครับ โดนแล้วครับซีโฟ ตีแค่ไม่กี่ไม้เอง บอกแล้วมันต้องมีตัว นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับนะ นี่ครับกบซีโฟเหยื่อยางแซมครับมีตัวโดนแน่นอน ลูกน้องมา ว่าไงครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเป็นคลองลอก อันนี้เขาจะเลี้ยงปลาเนี่ย เขาจะเลี้ยงปลา นี่ครับใช้สวยเลย นี่ครับฝากผลงานไว้ด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปครับ